จบข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงและละครเรื่องล่ารักสุดขอบฟ้าเป็นรายการต่อไปเลยนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้สุกรังสาธุนาสาธุกรรมดีคนดีทำง่าย
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับพาไปดูการเดินทางของทีมนักแสดงและผู้กำกับภาพยนตร์จากรัสเซียนะครับที่เดินทางกลับจากสถานีอวกาศนานาชาติด้วยยานโซยุสลงสู่พื้นโลกอย่างปลอดภัยนะครับหลังจากเดินทางขึ้นไปถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องแรกของโลกที่มีการถ่ายทำจริงบนสถานีอวกาศเป็นเวลารวม 12 วันลากันไปพร้อมภาพนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ